อ่า โอเค ทำไมเราถึงมาอยู่ในเกม InZOI เพราะว่ามันเป็นเกมมาใหม่ใช่ไหม ใช่ เพราะว่ามันมีแมว ใช่ และเพราะว่ามันดูดีกว่า The Sims อ่า ช่างมันเถอะ โอเค และตอนนี้เราก็อยู่กับไอ้แม็ก ไอ้หนุ่มที่เพิ่งเข้าสู่วัยกลางคน และมีความฝันอย่างหนึ่งคือมีแฟน แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง แฟนสาวที่เขาอยากได้นั้นไม่ใช่อายุคราวเดียวกับเขา แต่เขาอยากได้สามสิบขึ้นไป เพราะเขาอยากได้ฉายาว่าไอ้เย็ด โทษโทษ เล่นหยาบไปหน่อย <laughs> แล้ววันนี้เราก็จะมาทำตามความฝันของเขาให้เป็นจริง ก่อนอื่นเลยก็เริ่มจากการตั้งชื่อ งั้นก็เอาชื่อเป็นไอ้แม็ก ส่วนนามสกุลก็เอาเป็นนักจัด เอ็ม วาย ไปว่าอะไรไปหากันเอาเอง ในเมื่อสร้างตัวละครเสร็จแล้วก็พายนี่ไปเปิดโลกกันดีกว่า ไปเอ่อ จะเลือกสถานที่ไหนก่อนดีว่า <coughs> ตรงเนี้ย สี่หมื่น เอ็ม what the fuck กูมีอยู่ห้าหมื่นห้าพัน เอ็ม เอ่อ เลือกยากดิ เออ ตรงอื่นน่ะ สามหมื่นเก้าพัน เอ็ม what อันนี้เป็นบ้านใหม่ นี่คือ ที่มีเพื่อนบ้านอยู่แล้ว <laughs> เฉสองแสนโอ้ตายตายตาย อ่า มีไกด์ให้ด้วยเว้ย อะไรเนี่ย ไอโซการ์ด ซอยการ์ด อ๋อ <laughs> ตัวละครกูไปทำอะไรวะนะ ขอซูมเข้าไปได้ไหม ลำลิเกเหรอ เอ๊ะ ไอหนุ่มนั้น ทำไมหน้าตาเหมือนเพื่อนกูเลยวะ <laughs> ขอคุยด้วยได้เด้สวัสดีครับ เอาเดินผ่านแบบเขาคุยกันอยู่นะเว้ย โอ้ย คุยกันถูกคอด้วย เจ๋ง สวัสดีครับเจ๊ เอ้ายาย โอ้โห ใช่เลยเนี่ย เป้าหมาย โอ้โห จอคอม แม่งเอ้ย โคตรเก่าอะ ทำการบ้านดีกว่า โอ้โห แก่เลยกู <laughs> โอ้ยแม่งจอคอม หืมอะไรอ่ะ อ่า <laughs> ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง ภาษาไทยกดสองครับ เฮ้ยไอ้หนุ่ม เดินยิ้มมาเลยนะเราอะติดของเปล่า อ่าหาเรื่องดีกว่า อืม ยองหัง <laughs> หน้ากูก็ไม่กวนตีอยู่แล้วนะ <laughs> ไป เออ ต้องคอมแบบนี้ดิ เออ ใช่เลยเนี่ย คอมเกมมิ่งไอ้หนู <laughs> เอ่อ เอาอะไรดีเนาะ Create Video อ่ะจัดไป ชื่อ ชื่อ ชื่อคลิปว่าอะไรดี How to จัดแม่ Create แม่งเลย <coughs> โอ้ย นี่โปรแกรมอะไรเนี่ย ไม่ใช่ Sony Vegas แน่นอน เออ แล้วมันต้องโพสต์ลง YouTube ไหมเพื่อน หืม วิดีโอคงคอมเพลตรงนี้เรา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 เซล เป็นไรเพื่อน อาการสั่น ติดเหรอ ติดเหรอเพื่อน ฮะ ขาดของ <laughs> การขาดของกับเพื่อน พิเศษเหรอ <laughs> ใช่ไหม ไม่น่านะ ทำอะไรกันอะ จีกันเลยเหรอ ใช่ไง หน้าเด็กวันนี้ อะไร มีเลปเปอร์ด้วยเว้ย อ่า ดูนี่นะ <laughs> เชี่ย นี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย อ่า สนใจก่อนไหมเฮีย พี่ เอ้ยทำไมกู toxic จังวะ ไปชูนิ้วโป้งลงใส่เขา toxic จัด what the fuck อะไรวะ อยู่ๆก็ไปชูนิ้วโป้งใส่ toxic ชิบหาย เออไปก็ได้ครับพี่ขอโทษด้วย อะไรเนี่ยสวนสาธารณะ เฮ้ยมีที่คีบตุ๊กตาด้วย เฮ้ยได้ด้วยเว้ย ตึ๊ดตึ๊ด อ่า เมื่อกี้หยิบได้ไม่ใช่เหรอ ขี้โกง แม่งเอาอีกสักรอบ เออ เครื่องมันโกง ขอสักที เสร็จแล้วใช่ไหมงั้นก็อ่ะ ครั้งที่สาม มักเป็นโชคดีเสมอ โอเคแม่งก็ไม่เล่นแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วยังเล่นอะไรแบบนี้อยู่เหรอ โยกอีก เป็ดไม่มันเอาม้ามันดีกว่า อู้ เชี่ย <laughs> โยกไป <coughs> เฮ้ยอย่างนี้ต้องร้องแข่งดิ ร้องแข่งร้องแข่ง ทำไม <laughs> โอ้ยเสียงไพเราะมากเพื่อน เอ๊ะ อยู่ก็เสือกเพราะ What the จำเนื้อมั่วนะครับ <laughs> จังหวะนี้ เอ๊ะ แล้วเราจะอัปโหลดคลิปยังไงอะ คลิปนี้จะสอนคุณโอเคน้องครับ อ๋อ quality base สัตว์ <laughs> เช คุณภาพแย่มากไอ้เหี้ยไม่มีใครสนใจหน่อยอ่ะ <laughs> ทำคลิปอื่นก็ได้วะ มา how to How to อะไรดีวะ How to sleep You can sleep You can sleep ภาษาอังกฤษเขียนไงวะ Where you watching watching เขียนถูกไหมวะ แป๊บนะ อ๋อ ตัวทีอยู่ข้างหน้า Video this ชื่อแม่งโง่ที่บ่ายเลย How to sleep <laughs> โอเค ไปกินข้าว ไปกินข้าวลูก ดูแป๊บ คลิปคุณภาพไหม มีเดียม โอเค ยังถือว่าดี ดีกว่านัก How to จัดแม่เพื่อน โอเค อ่ะ ก็หมดไปแล้วครับกับวันวันหนึ่งของ ไอแม็ก นักจัด ซึ่ง ก็คงถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว งั้นก็ บายจ้า เสียงกลมึงทุเรศมากเพื่อน